ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ขณะเย่เฉินและภรรยารับประทานอาหารร่วมกับตะวันนาและเทเวอร์ หงห้าอดไม่ได้ต้องเลื่อนดูข่าวในโทรศัพท์มือถือ คืนนี้ในโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข่าวการมาจินหลิงของตะวันนา โอกาสที่ชื่อเทียนเซียงฟู่จะปรากฏบนแพลตฟอร์มหลักสูงมาก เมื่อเขาเลื่อนดูต่อไปก็เห็นชื่อร้านของเขา สิ่งนี้ทำให้เขานึกถึงเรื่องที่เย่เฉินเพิ่งพูดกับตนเอง เมื่อชื่อเสียงโด่งดัง การเปิดสาขาดูเหมือนไม่ใช่เรื่องยาก นอกประตู นักข่าวจำนวนมากนั่งยองยองรอด้านนอก พวกเขาหวังตะวันนาจะให้สัมภาษณ์หลังทานอาหารเรียบร้อย แม้พวกเขาไม่มีโอกาสสัมภาษณ์ แต่อย่างน้อยมีโอกาสถ่ายรูปและวิดีโอจากมือถือเผยแพร่ออกไป นักข่าวบอกกับพนักงานเสิร์ฟที่อยู่นอกประตู เขาขอสัมภาษณ์เจ้าของเทียนเซียงฟู่ เมื่อพนักงานเสิร์ฟนำคำขอนี้ไปบอกหงห้า เขาเริ่มรู้สึกกังวล หงห้าเคยเป็นจักรพรรดิใต้ดินของเมืองนี้ เวลานั้นเขาภูมิใจมาก รู้สึกว่าชีวิตของเขาถึงจุดสูงสุดแล้ว แต่ตั้งแต่เขาได้พบเย่เฉิน ค่อยตระหนักว่าแท้จริงเขาเกิดมาช่างต้อยต่ำ สถานะปัจจุบันก็ต่ำต้อยเหลือเกิน สถานะจักรพรรดิใต้ดินที่เขาเคยภาคภูมิใจ บัดนี้กลับกลายเป็นปมด้อยยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา เขารู้สึกว่าบุคคลที่มีภูมิหลังเป็นคนรากหญ้าเช่นตนเอง ต่อหน้านายน้อยจากตระกูลใหญ่เช่นเย่เฉินไม่นับเป็นอย่างไร แม้เป็นเช่นนั้น เย่เฉินไม่เพียงไม่ดูถูกตัวเองเท่านั้น ยังให้การสนับสนุนเขาเป็นอย่างดี ตอนนี้เพื่อช่วยตนเองวางรากฐานอาชีพใหม่ เขาเชิญดาราใหญ่เช่นนี้มารับประทานอาหารค่ำที่ร้าน สิ่งนี้ทำให้รู้สึกขอบคุณเย่เฉินมากยิ่งขึ้น แต่ก็ทำให้ตนเองรู้สึกต้อยต่ำยิ่งกว่าเดิม เขาไม่กลัวเย่เฉินจะดูถูก แต่หลังจากมีชื่อเสียง กลัวมีคนขุดคุยภูมิหลังของเขา หากเป็นเช่นนั้นจริง ไม่เพียงเทียนเซียงฟู่ได้รับผลกระทบ แม้แต่เย่เฉินและเพื่อนคนดังอาจพลอยเสื่อมเสียไปด้วย ดังนั้นเขาไม่กล้าให้สื่อสัมภาษณ์ ทำได้เพียงให้พนักงานเสิร์ฟปฏิเสธคำขอสัมภาษณ์เท่านั้น เวลาเดียวกัน เขาต้องการหาโอกาสถามเย่เฉิน ตัวตนในอดีตของตนจะมีปัญหาต่อการพัฒนาเทียนเซียงฟู่ในอนาคตหรือไม่ หากสร้างปัญหาจริง ตนเองไม่ขอก้าวหน้าในอาชีพการงานดีกว่า อย่างไรการติดตามเย่เฉินทำให้ตนเองพอใจมากแล้ว หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เย่เฉิน พัญญา และตะวันนาค่อยรับประทานอาหารเสร็จ ตะวันนาเช็ดปากอย่างระมัดระวัง ถอนหายใจพูดว่า อาหารร้านนี้รสชาติดีมาก ขอบคุณคุณเย่ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เย่เฉินยิ้ม พูดว่า คุณยังต้องอยู่ที่จินหลิงอีกหลายวัน หากมีเวลาสามารถมาที่นี่ได้ตลอดเวลา เจ้าของร้านมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฉัน เขาจะให้การต้อนรับคุณอย่างดีแทนฉัน ตะวันนาพยักหน้า พูดด้วยรอยยิ้มว่า ฉันรู้ว่าคุณเย่คงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าของร้านนี้ จึงถ่ายรูปอาหารแต่ละจานก่อนรับประทานโพสต์ลงบัญชีฉันในโซเชียลมีเดีย ฉันแนบชื่อร้านเพื่อประชาสัมพันธ์ให้เขา เย่เฉินยิ้ม พูดว่า เยี่ยมมาก ตามปกติต้องการซื้อโฆษณาเล็กๆในทวีปของคุณต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างน้อยหลายล้านดอลลาร์ใช่ไหม ตะวันนาพูดด้วยความลำบากใจ นี่คือเนื้อหาที่ฉันโพสต์เมื่อไปที่ร้านเอง ไม่ใช่เรื่องลำบาก ปกติต้องทำการนัดหมายล่วงหน้าเพื่อถ่ายภาพและวิดีโอ ต้องใช้เงินมากกว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากนั้นเธอกล่าวเสริมว่า แต่คุณเย่โปรดวางใจ โฆษณาของฉันครั้งนี้ฟรีทั้งหมด เย่เฉินพยักหน้า ยิ้มพูดว่า ถ้าเช่นนั้น ฉันต้องขอบคุณแทนเจ้าของร้าน บทที่ หกพันเก้าร้อยสิบสอง ขณะที่พูด เย่เฉินอดไม่ได้ต้องทอดถอนใจ แม้ตะวันนาจะเป็นดาราดังระดับโลก แต่อารมณ์ความรู้สึกของเธอยังเป็นมนุษย์ทั่วไป เวลานี้ ตะวันนาพูดต่อว่า ตอนนี้ด้านนอกน่าจะมีนักข่าวจำนวนมาก ฉันจะให้สัมภาษณ์สั้นๆ ตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับสถานที่นี้ เย่เฉินมองดูเวลา พูดด้วยรอยยิ้ม พวกคุณคงเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง ลงจากเครื่องบินก็มาที่นี่ทันที พวกคุณควรกลับโรงแรมพักผ่อนให้เต็มที่ เรื่องอื่นเราค่อยคุยกันวันหลัง ตะวันนาลังเลเล็กน้อย กล่าวว่า ไม่เป็นไรคุณเย่ พวกเราไม่เหนื่อยมากนัก วันนี้ไม่มีนัดหมายการงาน ไม่จำเป็นต้องรีบกลับโรงแรม เย่เฉินคิดกับตัวเอง คุณไม่รีบกลับโรงแรม แต่ฉันต้องรีบกลับ หากล่าช้าเกินไปจะส่งผลกระทบต่อการพักผ่อนของภรรยา เทเวอร์ที่อยู่ด้านข้างพูดว่า ที่รัก คุณบอกจะให้สื่อด้านนอกสัมภาษณ์ เมื่อกลับถึงโรงแรมยังต้องมีนักข่าวจำนวนมากมาไล่สัมภาษณ์ คงต้องใช้เวลามากเพื่อจัดการกับพวกเขา ตะวันนาเงียบไปครู่หนึ่ง ไม่คิดแสดงออกต่อหน้าเทเวอร์มากนัก พยักหน้าพูดว่า เช่นนั้นพวกเรากลับโรงแรมกัน คุณเย่ คุณนายเย่ ครั้งหน้าเราค่อยพบกันใหม่ เย่เฉินพยักหน้า ยิ้มพลางพูดว่า คุณกลับโรงแรม เราสองคนจะไม่ออกไปพร้อมคุณ ข้างนอกมีนักข่าวจำนวนมาก หากรู้ว่าคุณมาทานข้าวกับเรา พวกเขาต้องตามสัมภาษณ์แน่นอน รอให้นักข่าวจากไปพวกเราค่อยออกไป ตกลง ตะวันนายืนขึ้น จับมือเย่เฉินและเซียวชูรันตามลำดับ พูดว่า ขอบคุณคุณเย่ คุณนายเย่ที่ให้การต้อนรับอย่างดี พวกเราจะออกเดินทางกันก่อน เย่เฉินเรียกหงห้าขึ้นมา เขาและเซียวชูรันส่งทั้งสองคนที่ประตู พูดกับหงห้า หงห้าช่วยไปส่งแขกผู้มีเกียรติสองคนนี้แทนฉัน ได้ อาจารย์เย่ หงห้าพยักหน้า พาทั้งสองคนไปที่ชั้นล่าง เมื่อนักข่าวเห็นตะวันนาและเทเวอร์ออกมาด้านนอก พวกเขารออย่างหงอยเหงากลับมามีพลังอีกครั้ง รีบถ่ายรูปคนทั้งสองและหงห้าที่อยู่ด้านข้าง เมื่อหงห้าส่งทั้งสองออกจากร้าน นักข่าวกรูเข้ามาทันที โชคดีที่ผู้คุ้มกันด้านหน้ารีบกันพวกนักข่าวไว้ นักข่าวต่างถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับเทียนเซียงสู้ พวกเขาอยากทราบความคิดเห็น เหตุใดตะวันนามาทานอาหารที่นี่ทันทีที่ลงจากเครื่องบิน อยู่ต่อหน้านักข่าว ตะวันนากล่าวชื่นชมการบริการ อาหาร และสภาพแวดล้อมของเทียนเซียงสู้ ยังบอกว่าอาหารของเทียนเซียงสู้ในความเห็นส่วนตัวของเธอเป็นอาหารจีนเลิศรสที่สุด เทียนเซียงสู้ติดอันดับหนึ่งในการจัดอันดับการค้นหาข่าวในประเทศที่กำลังมาแรง หงห้าคิดไม่ถึงร้านของเขาจะติดอันดับหนึ่ง ในใจรู้สึกยินดีแต่ไม่อาจตัดความกังวล กลัวจะมีคนเปิดเผยเบื้องหลังสีเทาของเขาผ่านทางออนไลน์ สิ่งนี้ทำให้เขาสับสน แต่น่าเสียดาย เขาดูคำค้นหายอดนิยมที่เกี่ยวข้องเป็นเวลานาน ไม่เห็นเนื้อหาใดเปิดเผยภูมิหลังของเขา เรื่องนี้เขารู้สึกมีบางอย่างผิดปกติ เขารีบโทรหาหุ้นส่วนเก่าของเขา เชิญจือข่าย เมื่อสายถูกรับ เชิญจือข่ายพูดล้อเลียนเขา หงห้า เทียนเซียงสู้คุณมีชื่อเสียงดังไปทั่วประเทศ ทำไมคุณยังมีเวลาโทรหาฉัน หงห้าพูดอย่างเร่งรีบ โอ้คุณเฉิน โปรดหยุดล้อเล่น ตอนนี้ฉันกังวลใจมาก เฉินจือข่ายยิ้ม ถามว่า คุณกังวลเรื่องอะไร หงห้าถอนหายใจด้วยความลำบากใจ แน่นอนย่อมเป็นภูมิหลังของฉัน ตัวตนของฉันไม่อาจปิดบังไว้ ฉันเป็นอย่างไรไม่สำคัญ ตอนนั้นฉันเป็นคนเลือกเองทั้งหมด ฉันแค่กลัวจะสร้างปัญหาให้อาจารย์เย่ ทำให้เขาผิดหวัง เชิญจือข่ายพูดด้วยรอยยิ้ม คุณวางใจ เมื่อฉันออกจากจินหลิง ก่อนนายน้อยจะให้คุณรับงานแทนฉันในจินหลิง ฉันเคลียร์เรื่องราวในอดีตของคุณทั้งหมด ขอเพียงคุณไม่กลับไปทำสิ่งเหล่านั้นอีก จะไม่มีใครเปิดเผยคุณ